ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทั้งในและนอกโลกทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผมเซอร์บราวทีวีแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทดลองดีกว่านะเรียกว่าคลิปทดลองดีกว่า ในการทำใจเกเรนะฮะใน GoogleMeet ด้วยมือถือนั่นเอง ซึ่งน่ะผมได้เข้าทั้งในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ไว้นะครับเพื่อที่จะมาอัดหน้าจอตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเอง เนื่องจากว่าผมหาวิธีทำในมือถือแล้วแต่มันก็ทำยากมันทำไม่ได้เลยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนโดยการแชร์หน้าจอนั่นเอง ซึ่งมันสามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ แต่มันอาจจะแบบมีข้อเล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่เขาทำกันใน TikTok ในแบบนี้นะฮะแต่มันสามารถทำได้นะในโทรศัพท์ ซึ่งเนี่ยวันนี้จะทำไงก็ไปดูกันเลย นะครับขั้นแรกครับก็ให้เราทำการเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ Google หรือว่าเข้าไปอะไรก็ได้นะฮะที่เราสามารถโหลดวิดีโอใจเกเรของเรามาได้นะฮะอ่ะอันนี้ผมโหลดตั้งมาเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่ไง กล้องเห็นไหมไม่รู้นี่ โอเค หลังจากที่เราได้วิดีโอมาในเครื่องแล้วนะฮะ ให้เราทำการเปิด GoogleMeet นั่นเองนะฮะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปเลย อันนี้ผมเข้าไว้ในมือถือแล้ว นี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้ผมจะเข้าไว้แล้วนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ กดไปที่สามจุดด้านล่าง จากนั้นเนี่ยให้กดไปที่แชร์หน้าจอนะฮะ แล้วก็กดเริ่มแชร์เลย นี่ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ เห็นไหมในในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ย มันก็ขึ้นว่าผมแชร์หน้าจอแล้วนะฮะ แต่มันยังไม่เห็นอะไร เราต้องกดปุ่ม Home ออกไปนะฮะ แล้วก็ไปหาวิดีโอที่เราทำไว้เมื่อกี้นั่นเอง นี่ฮะ แล้วก็เปิดมันไปซะ อาจจะเห็นว่ามันเป็นแนวตั้งใช่ไหมฮะ ถ้าอยากมันเป็นแนวนอนอ่ะ เราต้องพลิกหน้าจอนะฮะ เรามาเปิดการหมุนตรงนี้ นี่จากหมุนอัตโนมัติ แล้วก็พลิกหน้าจอเป็นแนวนอน นั่นไง มันพลิกละ นี่ ข้อเสียของวิธีนี้นะฮะ คือถ้ามีใครทักแชทหรือส่งอะไรหรือว่าแจ้งเตือนอะไรทุกอย่างในโทรศัพท์เรา มันจะขึ้นหมดเลยนะฮะ มันไม่เหมือนกับการที่เราทำในคอมนะ ตอนเนี้ยผมกำลังหาวิธีที่จะทำให้มันเหมือนในคอมที่สุดนะ แต่ยังหาไม่ได้นะฮะ ก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อน ก็ถ้าใครอยากจะทำก็เอาไปลองเล่นกันได้นะฮะ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วถ้าอยากให้ผมทำอะไรใน GoogleMeet อีกแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในคอมพิวเตอร์หรือว่าในโทรศัพท์มือถือก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม จะเข้าไปตอบนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย